ถุกระปกุกโอ้ oh! สองเดือนนี่ด้ว้าวฮัลโหลสบายดีฮัลโหลตอนเท้าอยู่ท่้อง h a p p y Me Channel เขาก็ได้ขอมาฮาน <c oughs> ซึ่งเขาวันนี้เขาจะมากกุบกระปุกเย่ชิมะค่ะตัวหมูซึ่งว่าตัวหมูตัวนี้ได้มาย้อนจองเดือนเต็มทีโบไปกินเบียร์โบไปลินและโบ สูบยาเออคือเงินอยู่ในนี่จะเป็นเงินทีพวกเขาแบบว่าคือว่ามือนี่เขาต้องได้เสียกับก,กินเบียร์ทำมาปอนใส่ไรกะเงินทีต้องได้ซื้อซื้อเนื้อทีมันบนี่ยังเกือประโยชน์อีหยังซื้อ,อยังซื้อ,อยา,ออยาสูบเออก็เลยอาปอนใส่นี่แต่ของพวกมว่วสิได้เท่าไหนสองเดือนเขาสิมาเบิงวา่าฮาปอนมา เงินที่แบบต้องเสียเอามาจุกมาจิกสมรุกปุกปิกเอามาใส่นี่เงินสิได้ซ้ำใดนั่นเองมาพวกเงินเสีพวกเงินเศษลอยพวกเงินทีเขาเขาไปตลาดมาแล้วเขาเหลือไส้เลยว่าเขาตามไม่ถึงเงินฉีดๆใบละพันสองพันหนึ่งแม่ละก็บใบละแสนบอใบละอย่างก็มีคือแบบเขาคิดว่าถ้าเขาไปในมือนี่นะสมมติเ่ามื่อนี้ตกลงกันเออสิไปกินเบียสิไปหาหมู แล้วเธอเขาต้องการบนเลยเขาบนประมาณสามสี่แสนเขาเอาอเงินสามสี่แสนนั้นมาปอนใสน่นี่แล้วมุงนะเขาพูดไปเออเพิ่มเติมหนึ่งกบคือปุซายทีทิศยยาเอาง่ายๆแล้ะเพื่อชเป็นปัญหาระดับโลกนา <laughs> กาแฟไทย,ยอร่อยอะคุณเนาะปกติก็สูบยากนะและ้วก็เนี่ยนะย้อมไอยากเลิกมันขึ้นสูบบาดใดหนึ่กับนักฟอนไทยนะนักฟอนเสนิงร้อ,องเบืองว่าสองเดือนซ้ำใดเดือนสองเดือนสี่ได้ซ้ำใดกับเงินทีหมี่โซื้อ,อยาสูบแล้ว มามาวั์กันเลยถูบเลยถูบเลยถูบทังก้นมันตีโอ้ยมันไซบอรได้คันทุบแล้วล่ะทุบนี้เออูบหมูตัวใหญ่ๆที่ได้ข่าดเนาะสองเดือนแข่งดิทุบเลยมองนันอ่อนเอออ่ะอ่ะโอ้ได้ได้ดเด้อดังเด้อเด้อดังเด้อเด้อเด้อดเด้อนเราที่บอกแล้วพ่แล้วลองดู <Wow. S 1> แกพอได้ยูเนานะบูใช้ได้แค่สองเสียงอยู่แบบนี้หักเลยหักเลยหักเลยเพราะไม่ว่าจะไหนเอาออกมาแล้วขับไปซื้อจะสุบใหม่ที่บ้าวะงให้ซ<ด>ื้อได้ดดดดงดเลยงดเลยดิงดเลยงดเลยได้บ้าวะ่ะเพื่อนนี่เว้นแล้วปะเบอร์โบเป็นเงินจับมวนหลายเซียวะเว้นแล้วปะเออ แห่งกิลีดเก่กแลกนะมานับกันถึงว่ามันเงินจำนวนไหนแต่เงินนี่เป็นเงินทีคมูใจที่สุดเลยซิงดีๆแบบนี้ต้องให้เลดี้เป็นคนนับเท่าน,นั้นโอ้มีใบใหญ่สวยนิเนินต่วนงดลิ้นเหมือนซาดเดอร์แนวบริเอรนเดอโตฮันเลเห็นบ่นี่ซาได้สองเดือนนี่เรื่องนี้ผู้หญิงเขาถนัดนะ,ะเรื่องการเจ็บเงินจ็บคำเนี่ย เห็นบบเพลินพลดีของการบบซื้อยาสูบนี่มันได้ซมดาดนี่นะไปซื้อเลยเด้อสอบให้มันได้ตลอดเด้อเข้าใจโบโดยเข้าใจนะเงยโดยกาซีเซาเด้อดิพิ่นมาได้หลายตัวนี้โอกไปโดดแล้วเปิดก็เซามาสองเดือนแล้วดิเออให้มันได้อีกเพิ่มอีกจะเป็นโบนี่เงินที่เจ้าบบซื้ออย่าสูบวะนี้แต่ว่าฮู้ซึกฮู้ซึกดีขึ้นไหนคือคือ พวกสูบยาเนี่เดิมมันต้องบอกไว้ก่อนคือหนึ่งมันจะมาคอแห้งมันจะมากไอาเอาพราไอแรก็กเดี๋ยวเาสองเดือนที่ผ่านมาทีทีงดจะสูบมันซื้อมดีขึ้นหลายพวกกินปากพวกเขียวเลื้องอย่างนี้เออถือว่าดีขึ้นแต่ว่าเรื่องกินสิสดีขึ้นมากคนมูลเลยอ่าก็อยากให้บอกวกทุกคนเนาะทีทีสูบยาดีแท้เมนไฮเล็กเที่ยงซะ อย่าสูบเอาเลยแท้มันบอดีดอกถ้านพี่เคยคิดแหรอว่ามันเท่แต่แต่สิ่งที่มันเท่มาเนี่ยมันมันก็มีข้อเสียคือห่างไกลของเขานับเมือนัะสุดชมแล้วลงไหยจะยิ่งก็ได้โอ้ยตื่นเต้นเลยที่ได้เท่าไหรยเงินสดหยาก,กินเบียร์เลยเนาะอ้อท่านหนักตั้มกันจะนับจะนับเลยจะนับมาจะนับมาไ,าไรก็ไรหูอกันอยู่นี่แหละปวดหัวท่านหนัก ติดจับไปล้านสามเขาต้องนับเี้านงจ็ด้อันนี้ไห <5. 6. S 2> <27. S 1> อ่ะลองเบิง์มาชดเดือวเขาไดมาชดได้เขาได้เจ็ดสิบแปดพันเจ็ดสิบแทั้งหมดได้ทั้งหมดได้อยู่ที่เก้านกับสองพันเจ็ด้บาทและกาอีกเศษเจ 78, ็ดสิบแปดพันกบ เอาไหมคอยฟังคอยฟังคอยฟังบทันพ่อใดเกาะรวมบุดเลยไปเงินกิเท่อใดเงินกีบเป็นล้านเก้าแสนเจ็ดสิบแปดพันหนึ่งล้านเก้าแสนเจ็ดสิบแปดพันโอ้ึงนเ้าแสนเจ็ิบปบาทได้พ่อใเงินบาทได้สองพันเจ็ด้อยสองพันจะเป็นเงินกิบพ่อใดต้องเอาเงินบาทมาเงินบาทเอาไปเดไม่ลยสามูนยเนาะสองสี่หกสามเจ็ดสิบสี่บแสสิบ สองแสนันอันนี้หกแสนแปดแสนสิบพันแปดแสบพันบวกให้ครับล้านเก้าแสนดบแปดพันโอ้บอกบรบกานออกประมาณอยู่สองล้านสองล้านปายโอ้สองเดือนนี่ได้สองเดือนอ่ะตัวเมิงไมละล้อยหันเสียงุฟังว่า แปลว่ามันมันมันมาจากใสก็คือมัฟบัลโล่ซองหนึ่งกับอยู่สหพันหรือ30มสิพันเนาะทุกครั้งที่อยากไปสูบมัฟบัลโล่ย่านไหนนี่ก็ต้องเอาตัวนี้มาหยอดมันเทอละปอกเทอละปอกเทอละปอกอยู่นี่นะคือแบบโอ้ยเอาเบินเงินเงินงเงินงนี่คือเงินอยากสูบเลยเงินกินเบี้ยจนโคศอกเดือนคือเอานี่โบ๊ะเปนเงินที่แบบที่เขาตั้งใจฟอนได้เออโอเคมื้อนี้โบ๊ไป โบไปลิ้นโบไปกินเบียบร์บบสูบยามันได้อยูสองล้านปายทุกคนขึ้นเอาว่าสองล้านปายแสดงว่าเขาสิ้นเปลืองกับอันนั้น,นี่นะเดือนละล้านปายมได้บางคนเงินเดือนเดือนละล้านปายเด้อมดเนาะแมนเนี่ยแล้วเงินเดือนเดือนละล้านปายอามาซื้อนี่เบิร์อ้าวเอายังกินข้าวเนี่ยงงงงเอามาฟังจากปากคนที่ปฏิบัติได้ดกันเอาไหผู้ซึ้อจังหดเป็นคนที่เห็นได้เพราะว่าต้นๆลักๆแมน เพื่อนเป็นคนปอนถ้าหากว่าถามว่าเงินยูหนิมันเป็นเงินห,นหลายบอลอยู่สองล้านปลายหรือพอสามล้านเนาะสำหรับคนที่มี้อือคิดว่าอาจจะธรรมดาอือสำหรับคบบบนที่บูมีเปรียบเทียบกับคนที่มีเงินเดือะล้านปลายอสองล้านกะจะซัมกับต้อนเหยีเดียดหนี่งแมนแล้ววันนี้ข้อดีของมันก็อย่างเข้าออกอย่างสุดแล้วมันก็เป็นการที่ดีอืหนึ่งบอลบอลได้เพื่อนเหรอเพื่อนสุขภาพของเขาเพื่อข่าวบอลของเขาเืาแตอนนี้เนาะแต่ก็อยากให้ให้ทุกคนนั่นแหละ พยายามดีจะยาสูบซะกินเหล้ากินเบียร์กินได้บางก,กินได้สัส่งสรั่งเป็นเฉพาะงานที่สำคัญโควิดมาทิตย์ดดิอุปยากกว่าไปกินอ,อยากกินเบ่านันแล้วยาสูบผ่นออกออกได้แท่งดีเลยตัวน,นี้แต่ว่ามีผลออกมาคือว่าสองเดือนสองเดือ,สอ,สอนสอ,อสองล้านปลายเงินเดือนสองล้านปลายถือว่าโอเคละถือว่าอย่าสูบกับเบียร์ไม่ได้แอนติบอเกลืองขนาดเลยมึงไหมเงินที่กาดที่บวซื้อบวกินมันนะกาดที่บวซื้อบวกินบวซื้อ บอสซ์อย่าสูบโบกินเบียร์มันได้ซัมนี่เลี้ยงชีวิตคนกุ้งได้เพิ่น,นอออโอเคตบมาสั่งสายฝากไว้นะทุกคนโอ้ยหิมะเอาออกยนันฝากไว้นะทุกคนคัน ทื่ว่าเพื่ยาเบียนซีวิตก็คือว่ามันดีได้มันดีต่อครอบครัวดีต่อตัวเองอย่าสูบลดละเลิกได้ทางเงินเก็บได้ทางสุขภาพที่ดีขึ้นหลายๆอย่างแถมที่ส,สโโาะะําคัญช่วงนี้โควิดนะคะเจ้าว่าคนที่สูบยามันจะลุกลามไวกลัวอื่นอืมมีสิตเสียงแบบอันตรายหลายกลัวดังนั้นเขาหยุดได้กระดีเรื่องเหล่าเรื่องเบียเนคือใครที่มากกินมากลิ้นแล้วเขาก็ล้องขึ้นว่าเออเอาเงินที่จะไปกินเบียร์ตอนนี้เอามาป้อนใส่คือจังพวก เขาทั้งสอบก็ได้เนาะซึ่งมันเ็สให้เขากะรุดพรกันใสใจที่มันบ่จําเป็นรู 3, ร้ะึกไหมถ้ามาสองเดือนอืมสองเดือนยะงทำน,นี่ถ้ามาสองปีที่ทำไรยังว่ากันเลยก่อนหน้านี้นนคันเมื่อคือดีๆเนาะปีปีสองปีสามปีที่ผ่านมาคันเขาเห็นได้ังี่เขาคือสิมีเงินเก็บหลายกว่านี้แต่วันนี้เขาหากันมาเริ่มได้สองเดือนแล้วมา ถูกหายทุกคนเบิ้งเนาะว่าสองเดือนมันเป็นจะได้เพราะว่าเขาก็อย่าพิสูจน์ว่าการที่เขาบนไซตตัวนั้นมันสิได้สมัยนี่คือมาทุกเนี่ยพิสูจน์จะซื้อเด้อแต่ว่าต่อไปเขาคสิทอดต่อไปเนาะสำหรับไัที่กําลังเริ่มกันลงมือพร้อมกันเลยนะจ๊ะสำหรับคลิปนี้กับจำนี่มาถุกกระปุกให้เบิร์นะจ๊ะบายยฝากตครตกดไลค์เด้อแฮปปี้มีชนไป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 เียไะไรเเด้อเเด้ออยู่สูี่บอจอรดเด I <laughs> don't